อืม ข้างนี้มันสูงนะคะ ข้างนี้ก็สูงเนาะ ก็ไปไหนไม่ได้เลยก็เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้กระจุกกันอยู่ตรงนี้ นี่ก็จ้างเขานะคะ จ้างเขาโกยใส่รถไปทิ้งนะคะ คิดเป็นชั่วโมงหรือเปล่าเนาะทุกคนน่าสงสารมากไม่เหลืออะไรเลย มีเด็กน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวยายวันจะไปดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวจะเอามาให้น้องเขา เนาะ รถก็เยอะ รถเข้าไปช่วยข้างในนะ ใครมีอะไรก็ร่วมบริจาคได้เนาะ อืม เป็นสะพานบุญให้ก็ได้นะคะ เนาะติดต่อมาที่ยายวันเด้อ ยายวันก็จะเอามาให้น้องเขาว่าจะเอาเสื้อผ้าที่บ้านอยู่ของหลานน่ะ มาให้ไอ้ตัวเล็กนู้น อืม ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม ที่อื่นเขาก็ไหลมาเนี่ยเนาะไหลมารวมกันนี่หมดเลยทุกคน อันนี้น้องเขาก็จ้างเขานะ ไม่ได้ช่วยนะ เนาะ อันนี้เขาห้องว่าไหนเนี่ยทวีรัตน์
อันนี้เป็น
เขตน้ำลัดแหละ
เป็นบ้านถ้ำตะปู
ทับตะปู นี่ ต้องจ้างรถเขามาแล้วก็ยก เพราะตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะทุกคนเนาะน่าเห็นใจมากนะคะอืม ฟื้นฟูนะคะ ไหนจะบ้านเรือน ไหนจะสภาพจิตใจนะคะ ไม่มีอะไรเหลือเลยในบ้านหลังนี้นะคะ ดูรอยนะคะ นู่นน่ะรอยน้ำนะคะ น้ำบนหลังคานะ ใกล้จะถึงที่อะไรจานดาวเทียมจานอะไรนั่นน่ะ น้ำแล้วข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ มันไปไหนไม่ได้เลยทุกคนนะ โดนเต็มเต็มนะ แล้วตรงนี้มันมันจะ มันเหมือนว่าข้างนี้สูงนะคะ แล้วข้างนี้ก็สูงนะคะ มันก็เลยไหลลงไปรวมกันตรงนี้